กรมการพัฒนาชุมชน เปิดตัวแพลตฟอร์มดิจิทัล คลิกชุมชน เรียนรู้ ดู เที่ยว ทั่วไทย ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของประชาชน พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงและมีความเสถียรภาพ ซึ่งที่ผ่านมาการติดต่อระหว่างภาครัฐและประชาชน ยังมีข้อจำกัดด้านงานเอกสาร ที่ทำให้เกิดความล่าช้า กรมการพัฒนาชุมชนจึงได้นำบริการ e-Service เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงระบบการให้บริการของหน่วยงานเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว ต่อการเข้าถึงข้อมูลงานพัฒนาชุมชน บริการประชาชนได้อย่างทั่วถึง ก้าวไปสู่ไทยแลนด์ 4.0 ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง โดยรองรับการใช้งานทางสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ คลิกชุมชน เป็นแพลตฟอร์มบริการที่เป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data ของกรมการพัฒนาชุมชน ที่นำมาให้บริการประชาชนในรูปแบบ e-Service ซึ่งสามารถเข้าถึงได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิต และพัฒนาความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นผ่าน 9 ฟีเจอร์ที่สำคัญได้แก่ 1. เมนูเที่ยวชุมชน การเข้าถึงชุมชนท่องเที่ยวแบบ Virtual Tour เที่ยวเสมือนจริงทั้ง GIS ชุมชนท่องเที่ยว และทริปท่องเที่ยว 2. แหล่งรวมสินค้า OTOP ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็รวบรวมมาไว้ที่นี่ค่ะ 3. สมาชิก OTOP สามารถลงทะเบียนผู้ประกอบการออนไลน์ และสมัครสมาชิก OTOP เพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ได้อีกด้วยล่ะค่ะ 4. เมนู 108 อาชีพ เพื่อเสริมทักษะด้านอาชีพ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน 5. กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ท่านสามารถสมัครหรือตรวจสอบสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ค่ะ 6. ปราชญ์ชุมชน เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ ความเชี่ยวชาญของปราชญ์ชุมชนในหลายจังหวัดทั่วไทย 7. โคกหนองนา จะมีข้อมูลแปลง ครัวเรือนต้นแบบ องค์ความรู้และข่าวสารต่างๆ ให้ผู้ที่สนใจเข้าไปศึกษาข้อมูลได้นั่นเองค่ะ 8. ความรู้ชุมชน เป็นห้องสมุดรวบรวมองค์ความรู้และฐานเรียนรู้ในรูปแบบอีบุ๊ก 9. เมนูมีทุน รวบรวมข้อมูลองค์ความรู้ สื่อวิดีโอการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะคะ แอปพลิเคชันคลิกชุมชน รองรับการใช้งานในระบบปฏิบัติการทั้ง Android และ iOS รวมถึงเว็บไซต์สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ